มนะครับ ตัวนี้เพิ่งแกะออกมาจากกล่องนะครับผม ลูกค้าส่งมาส่งมาเคลมนะครับ ก็ยินดีเคลมให้นะครับผม เบื้องต้นบอกว่ามันสูบไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มันชอบดันนะครับ ตัวนี้ดันนะครับ เดี๋ยวจะเทสก่อนนะครับผมอืม มันมีรอยรั่วนะครับ ลูกค้า โอ๊ยทำไมมันหมุนออกอย่างนี้ได้ เกจหมุนออกได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขันเกจก่อนนะครับครับผม ขันเกจเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทสก่อนซ่อมนะครับ ก็คือแรงดันขึ้นนะครับ สูบไม่มีปัญหานะเพื่อนๆนี่นะครับ แต่เกจมันลดครับ ดูครับเกจมันลดลงนะครับ สาเหตุมาจากอะไรนะครับ เดี๋ยวจุ่มน้ำดูนะเพื่อนๆนี่ครับ หัวสูบรั่วนะครับผมไอ้กรองนะครับ ขันไม่แน่นนะครับ มันรั่ว เห็นไหมครับผม ก็คือสูบนี่ทำแรงดันได้ปกตินะครับ ก็พอดีลูกค้าบอกว่ามันทำแรงดันไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ลูกค้าลองอุดนะครับ อุดปลายสูบตัวนี้ก่อนนะครับค่อยก่อนที่จะส่งมาเคลมนะครับ เพราะเพราะมันจะเสียเวลาลูกค้านะครับผม นี่ ถ้าเราสูบปุ๊บเราลองจุ่มน้ำดูอย่างเงี้ยถ้ามันมีรอยรั่วแสดงว่าสายเรา มันรั่วนะครับ ถ้ามันรั่วแรงดันมันก็จะไม่ขึ้นนะครับเนี่ยเกจเกจหายเลยนะครับ เกจลงเลยนะเพื่อนๆโอเคครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก็คือหัวดันมันดันขึ้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำการแก้ให้ครับโอเคครับ ครับผมก็ทำการแก้ใช้สว่านดอกสว่านนะครับ เจาะตัวนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าขันแน่นแล้วมันบี้นะครับ มันปิดในรูลมตัวนี้นะครับ รูสายนะเพื่อนๆนั่นลูกค้า เราขันแค่ตึงๆมือพอครับผม แค่ให้มันอัดเป็นแน่นนะครับ ถ้าอัดเป็นแน่นปุ๊บมันจะไปบี้รูตัวนี้นะครับ มันทำให้ลมไม่ออกสายนะครับ เดี๋ยวก็ใส่โอลิงบอมนี้ให้ใหม่นะลูกค้า ใส่เข้าไปใหม่เลยครับ โอเคครับ ครับส่งงานนะครับ ที่สูบลูกค้าส่งมาแก้นะครับ ปัญหาที่เจอลูกค้าก็คือเกจมันหลวมนะครับ ผมจุ่มน้ำแล้วก็มันรั่วแล้วก็ไอ้กรองนะครับ มันมันมันรั่วตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการหมุนให้แล้วนะครับ ส่วนอื่นไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวจะเทสให้ดู อันนี้ยังไม่ได้ซ่อมยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะลูกค้า แค่มาลองเทสนะครับ ขอสามพันนะครับ สามพันครับ แล้วก็ ไอตัวที่มันดันขึ้นอย่างนี้นะครับ มันไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ มันดันขึ้นมันก็ปกตินะครับ เพราะว่าระบบ ไอ ลมมันอยู่ค้างอยู่ในระบบนะครับ มันเลยดันขึ้น ลองเช็คหัวแล้วหัวลูกค้าอะไรก็ไม่ไม่ได้มีปัญหานะครับผม คือมันดันขึ้นเราสามารถกดลงได้นะครับเนี่ยครับ มือจับไว้ได้นะครับ ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ สูบบางตัวมันเป็นอย่างนี้ครับ ใช้งานไปนานๆหัวมันสึกแล้วก็มันจะดันขึ้นคืนนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ